Buff Talk on Stage อ๊อดปากดี วันนี้มาเจอกัน
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันติด้วยนะโมพุทธายะ
เฮ้ย เฮ้ย เขากล้ามากนะพี่เบียร์เขากล้าจัดงานแบบนี้มากนะออสเป็นมนุษย์ที่ควบคุมไม่ได้เว้ยมันควบคุมได้ยากแล้วนะว่าถ้าวันนี้มันไม่มีอารมณ์เล่นมันไม่เล่นเลย
เลยอยากเลยอยากมาดู
ดู ใช่วันนี้จะมาดูซิว่าเขาควบคุมคนแบบนี้ได้ยังไง
วันนี้วัน set up ไม่ใช่วัน set up วันนี้วันจริงแหละ แต่ว่าเรามา set up กัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะฮะ เที่ยงตรง เดี๋ยวฝากน้องต่อ น้องฝึกงานสาวสวยของเรามานี่มา ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อครีมค่ะ
โสดไหม
โสดค่ะ
ขอไอจีหน่อยครับ
C R E A M W O R
นี่ทีมวอลอ่ะไปต่อเลย
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์เจ้าของงานหน่อยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับยังไม่ได้เริ่มเหรอตอนนี้งานก็เตรียมไปได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลืออีก เหลืออีกเก้าสิบหก เป็นน่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ Buffalo Gag เคยจัดมา Buff Talk on Stage นะครับก็ขอบคุณนะขอบคุณคนที่ซื้อบัตรแล้วกันนะครับ กล้องมึงไม่มีระบบซูมเหรอ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ซื้อบัตรมาดูพวกเรานะครับ แล้วก็น้องออสด้วยหลัก ตอนแรกอะเปิดแค่สองร้อยแล้วก็เพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบ เปิดเพราะว่าขายไม่หมดคืออะไรวะมันต้องเออมันต้องลดมันต้องลดจำนวนบัตรเพราะว่าขายไม่หมดดิเออก็นี่ครับก็ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นขั้นตอนการเตรียมครับอีกสักพักน่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างประมาณ สามสี่ โมงอะไรเงี้ยไปไป ไปไม่มึงอะไปไป
ชื่ออะไรครับ
เดียครับ
เดียทำตำแหน่งอะไรในบริษัท
กรรมการบริษัท
นี่
ประธานบริษัทเลย
ผมคือประธานบริษัทแล้ววันนี้
ทำทำทุกอย่างครับ
on stage มาทำตำแหน่งอะไร
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะฝากฝากอินสตาแกรมหน่อย
Sleepless Bear หมีอดนอน S L E E P L E S S B E A R
มีที่มาของชื่อไหม
มีที่มาสมัยเรียนเพื่อนชอบเรียกว่าหมีอดนอน ตามเงาเนี่ย ตรงนี้มันเยอะใช่ไหมแล้วตามันแบบเป็นเงาอะตรงเนี้ย
อ๋อ
อ่ามันมันมีอดนอน
เราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรตอนนึกว่าจะหาไม่มีอะไรเลย
เอาเอาโอ้โหว่า
เป็นไงบ้างเอ็ม จะเล่นมุกแว่นจิ้มตาหรือเปล่า อ่าโอเคไปไม่พูดอะไรเลย
นิ่งจัง
ค่อยไปเจอกันตอนที่คนดูมาเยอะๆแล้ว แล้วก็ศิลปินมาเจอกันจ้าจ้า
สวัสดีครับ ทักทายกล้องบ๊ายบายกล้อง ครับ เป็นไง ก่อนเล่นรู้สึกไงมั่ง ก่อนโชว์อะรู้สึกไงตื่นเต้นไหม
เก่ง
ไม่ต้องตื่นเต้นออสเก่งอยู่แล้วนะอ่าวันนี้ออสมาจากไหนนะ
สระบุรี
สระบุรีอ่าสระบุรีโอเค ก็เดี๋ยวอีกนานนะ กว่าจะกว่าจะโชว์นอนพักก่อน หลับเลยหลับหลับหลับตาหลับตาโอเคหลับ เป็นเด็กที่เชื่อเชื่อฟังครับว่านอนสอนง่ายนะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างโอ้ยอีกนานอีกหลายชั่วโมงครับ
แล้วพี่
ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้เหลือน่าจะเหลือกล้องเหลือเก้าอี้อะไรเงี้ยโอเคครับไว้เจอกัน
ไฟเปิดปกติปั๊บ ไฟเปิดโชว์โอเค
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วจ้าไปดูดูสิดูแพนแพนไป
ครับผมก็น่าสนใจมากเลยครับยิ่งรอบนี้พี่ออสมาทอล์กโชว์ด้วย อันนี้ยิ่งคาดเดาคำตอบไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยอันนี้ก็เลยตัดสินใจมาครับผมวันนี้
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆที่มีงานนี้แล้วก็ตั้งใจมาวันนี้เลยเพราะอยากดูน้องออสมาก <laughs> ถึงแม้จะไม่ใช่สเปคน้องออสนะคะ
พอได้ยินว่าประกาศ Buff Talk ก็รอติดตามบัตรอย่างเดียวเลยครับ พร้อมตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับ อยากมาดูออสมากๆ
ก็จริงๆ เวลาที่ Buff Talk จัดมากี่ครั้งส่วนใหญ่จะได้ดูแต่ที่แบบเป็นย้อนหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอครั้งนี้พอเป็นออสอะค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับน้องเลยว่าต้องมา
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆก็รู้สึกแปลกใจก่อน เพราะว่าก็เคยดูเขาเล่นแบบ
ในตลก
ในตลกไม่อ่าแบบดูแป๊บๆแป๊บๆอะไรเงี้ยแล้วพอดีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยพี่เขามีเดี่ยวนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบดูแบบเฮ้ยน่าสน
แบบว่าสดๆจัดรายการสดๆให้ดูเลย
อืม
ใช่ใช่
อยากอยากรู้ว่าตอนสดๆแล้ว
จะเป็นยังไง
เป็นยังไง
จะการขำยังไง
อ่าใช่
ใช่
มาเพราะแบบนั้นแหละ
มาเพราะแบบนั้นแหละมาเพราะอยากรู้
ตอนไหนวะ
ไอ้นั่นในเสื้อเบอร์ L
ขนาดแม่คือแบบแม่เป็นคนไม่รู้จักโซเชียลเลยยังรู้จักออสเลยอะจากคลิปเนี้ย
ชอบที่ชอบไอ้สเปคสเปค
อ๋อสเปค
สเปคออสผู้หญิงมีสักผมสามเส้น
วันนั้นผมก็เกินความหมายเหมือนกัน
เกินความคาดหมายมาก
ผมสามเส้น
เนี่ยที่มาวันนี้ก็อยากอยากได้ความเกินคาดเกินความคาดหมายแบบนี้เลย
อยากรู้ว่าพูดอะไรบ้าง
แล้วก็วันนี้ดีอ่ะเพื่อนบอกว่าผมก็ถามว่าเอ้ยทำไมเขาจัดรอบเดียวเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิม
แน่นอนแน่นอน
นี่แหละปัญหาเข้าใจแล้ว
เบอร์ L
เบอร์ L
ใช่ลั่นตรงนี้ใช่ ก็คือไม่คาดคิดมาก่อน เพราะว่าตอนแรกมันเบอร์ก็ควรจะเป็นเบอร์เลข แต่นี่คือเบอร์ L
ทีเด็ดเลยครับ เสื้อเบอร์ L ฟังทีเดียวหลุดเลยครับผม
มุกมุกมุกตำนาน
ครับ
ตำนาน
น่าจะเป็นเรื่องเสื้อฟุตบอลนะคะเบอร์ L ค่ะ
ทุกคนเลย
กันไม่ได้เลย
ใครๆก็คงจะชอบไปตรงเสื้อบอลอยู่แล้วฮะแต่ผมชอบตรงเอาแฟนใส่น้ำแข็งไปเที่ยวครับผมว่าตรงนี้อันนี้ฮาจริงใช่ครับอดใจไม่ไหวกดบัตรมาเลย ครับผม
ขอบคุณมากนะครับก็คือยังเข้าเดอะคอนเสิร์ตไม่ได้เลยครับตอนนี้ <laughs> ยังเข้างานไม่ได้เลย
แอปเป็นไร
ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วทีนี้แบบว่ามันยังไม่ได้เข้าเดอะคอนเสิร์ต
โทรศัพท์อีกแล้วเหรอ
ใช่โทรศัพท์ใหม่ซัมซุงยี่สิบยี่สิบห้า Ultra
นี่
ยังเข้าไม่ได้จริงๆเนี่ยแต่วันนี้มาเชียร์ใครมาเชียร์ใคร
ผมมาเชียร์ออสปากดีครับ
นั่นแหละ
เอฟ ซี ออส เอฟ ซี ออส
เขากล้ามากนะพี่เบียร์เขากล้าจัดงานแบบนี้มากนะออสเป็นมนุษย์ที่ควบคุมไม่ได้เว้ยมันควบคุมได้ยากเลยแต่ว่าถ้าวันนี้มันไม่มีอารมณ์เล่นมันไม่เล่นเลย
เลยอยาก
ดู
เลยอยากมาดู
ใช่วันนี้จะมาดูซิว่าเขาควบคุมคนแบบนี้ได้ยังไง แต่ที่ทำงานอยู่บริษัทฮาใช่ไหมเจอออสอยู่ตลอดออสหายแล้วพวกกูจะเป็นกันเอง
สลับกันสลับกัน
วันนี้มาเชียร์น้องคู่ละจ้ะ
ดูสนุกดีนะดูแบบวัยรุ่นเยอะแยะนะอ่าดูแบบเฮ้ยชาวล็อกปะวะอ๋อสตาฟเสื้อดำ น่าน่าจะสนุกสนานบรรยากาศวันนี้เนาะ
คือถ้าถามว่าคอนเซปต์รายการคือใครคอนเซปต์รายการคือออสเลยคือถ้าบอกว่าฉีกแม่งไม่มีใครฉีกมากกว่านี้แล้วอะอยากอยากอยากลองดูว่ามันจะไปได้ถึงจุดไหนพี่เบียร์จะหลุดกี่รอบเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะไปขนาดไหน
ตื่นเต้นนะครับอยากเห็นออสถูกสัมภาษณ์โดยเบียร์เหมือนเดิมนะฮะครั้งที่แล้วนี่ก็ ตราตรึงใจมากนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าคำถามจะเป็นยังไงแล้วก็ออสจะตอบมาแบบไหนนะฮะ
คือผมอ่ะเป็นแฟนคลับน้องออสปากดีแล้วก็ผม respect มากผมชื่นชมในในความแบบว่า ตลกน่ารักแล้วก็อัจฉริยะน่าเอ็นดูของออส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบียร์
อ่าเป็นไงครับวันนี้ตื่นเต้นไหม
ไม่เต้นอ่ะ
ไม่เต้นนะ
ครับ
แล้วนี่ข้างหลังใครข้างหลังใคร
พี่หนุ่ย
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แปลว่าอะไร
อืม งง
งงงง อ่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่นุ้ย
ครับ
ครับผมยินดีด้วยนะวันนี้มีทอล์กโชว์
ครับ
นะ on stage แบบนี้
ครับ
โอ้ครั้งแรกเลย
ครับ
จริงตลกเนี่ยไม่กี่คนนะที่ทำได้ขนาดนี้ หลังจากที่เคยดูเมื่อยี่สิบกว่าปีโย่งทอล์กเนี่ยแล้วก็ไม่เคยดูใครอีกเลยรอดูออสคนเดียวเลยเนี่ย
ครับพี่นุ้ย
ที่แสดงความตกใจด้วยนะ
ครับ
ตกใจว่าทำไมมีงานแบบนี้ให้ออสได้
คนมาเยอะด้วย
ต้องบอกเลยว่าคนที่มาดูออสเนี่ยนะพี่บอกได้ว่าคือมีเวลาเหลือเฟือจริงๆแล้วไม่รู้จะเอาเวลาไปทิ้งที่ไหน ก็เลยเอามาทิ้งที่นี่
นี่ปากดีมันนุ้ยอ่ะ
เออดีใจด้วยนะ
ครับพี่นุ้ยจ๋า
ทำให้เต็มที่
ครับพี่นุ้ย
ทำให้ดี
ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวพี่เบียร์ก็จะจัดขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
อยากให้จัดอย่างนี้อีกไหม
จัดพี่นุ้ย
กี่เอาสักกี่ครั้ง
หกครั้งครับ
หกครั้ง
โอ้โห
เอาครั้งละกี่ชั่วโมงดิ
สองทุ่ม
ตั้งสองทุ่มถึงกี่โมง
ประมาณหกโมงครึ่ง
โอ้ยไม่นอนเลย
ยาวกว่าคราวนี้นะ
ใช่
ไอ้นี่หนักเลยแสดงว่าได้ใจแล้ว
ครับ
ได้ก็ขอให้น้องออสนะ
ครับพี่นุ้ย
ประสบความสำเร็จในวันนี้ขอให้เป็นที่รักของทุกๆคนนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันติด้วยนะโมพุทธายะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคือเบื้องหลังก่อนจะเริ่มโชว์ครับเดี๋ยวไปดูโชว์
เดี๋ยวดิให้เขาเป่าผมบ้างดิ ใช่
มามา
ไม่ได้แบบ
อ่ะงั้นก็อวยพรให้พี่นุ้ยมั่ง
นะโมตัสสะ
ระตะ
มหาโต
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 นามา
สามา
ยาปุตชา
พุทธสะ
ยาปุทัง
พุทธัง
ยมิมจามิ
ปะถามิ
มันอยู่อาโยจะยังโค
ปะสุถังโคตปะถังโค
สังฆัง
สังฆัง
นามามิ
นามามิ
ปีชงปีชงจะข้ายา
มีกี่ถุงกี่ถุงมาใส่ขยะ
ไปทำไม
มาทำไม
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ เป่า
เป่าด้วย
คุณครับ
โอเคว่าแล้ว
อ่ะ
เอ่อก็อยากจะบอกให้จัดงานแบบนี้เยอะๆนะครับไม่ใช่น้องออสคนเดียวจัดใครก็ได้อ่างเถิดเทิงก็มี เอามาอะไรที่หายหายไป นะเพราะว่าตอนนี้ตลกทยอยตายกัน รีบเอามาใช้งานซะ
ครับ
เนาะครับก็ขอบคุณพี่เบียร์ครับ
ครับยินดีมากอันนี้นี่มีมีกองเชียร์มาเชียร์
ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจออสปากดีกัน
ใช่ซึ่งเป็นโชว์แรกในชีวิตเขาเลย
แล้วก็เป็นโชว์สุดท้าย
ได้
ของวันนี้
อ๋อ ขอไปเดียว
นะฮะก็อยากให้ทุกท่านที่มาในวันนี้แล้วก็มีความสุขกลับบ้านไปท่านจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ที่ท่านไม่เคยสัมผัสแน่นอน
เขาไม่สัมผัสเราเคยไม่เราก็ไม่เคยสัมผัส
ใช่เราขนาดเราอยู่ใกล้เรายังไม่เคยสัมผัส
เราต้องมาดู
ต้องมาดูกันให้ได้
ต้องมาดู
ครับผม
ช่วงเช้านะตอนตอนประมาณแปดโมงอ่ะ ที่มาบอก <laughs> ใช่ไม่ใช่ อ่ะถ้าถ้าตอบแบบไวที่สุดเนาะมันจะมีตอนที่เอาไอ้ไก่โอ๊กมาเล่นกับเพลงอ่ะเชี่ยแม่งโคตรดีเลยอ่ะแล้วแบบว่าจังหวะที่ที่ออสเขาสดกับพี่นุ้ยอะไรเงี้ยเออมันมันสร้างสีสันมากๆแล้วก็ครีเอทีฟมากครับโคตรเจ๋ง
ชอบทุกช่วงเลยครับชอบตั้งแต่ตอนที่มีพี่ๆสามคนมาแบบว่าบิวก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบช่วงที่พี่นุ้ยมาเซอร์ไพรส์แบบไม่เซอร์ไพรส์ น่ารักดีครับ
โป๊ก่อน
ใช่ครับ
ชอบตอนร้องเพลงค่ะ สนุกมากรู้สึกหัวเราะใช่ปวดกรามไปหมด
ชอบช่วงเล่าเรื่องผีครับชอบสนุกมากครับบรรยากาศดีบิวมากดีมากครับคุ้มค่าครับคุ้มค่าการรอคอยแล้วก็ขำตลอดการโชว์เลยครับ
โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งแบบ มันคาดเดาไม่ได้ครับปกติแบบว่าเวลาเราทำโชว์เนี่ยกราฟมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ มันจะไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยอันนี้แม่งแบบ หมุนมั่วๆแบบไม่มีคาดเดาไม่ได้ครับแต่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มสำหรับคนคนที่ได้มาดูงานที่งานของจริงอะครับ
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลย <laughs> มันแทบทุกช่วงเลยจริงๆตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มยันจบนี่ผมมันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยก็คือกามค้างพี่เบียร์ก็คือเก่งมากจริงๆเวลาแบบป้อนคำถามเงี้ยตั้งแต่ในเพจและในใน YouTube แล้วเนี่ยพี่เบียร์คือสุดยอด
เซอร์ไพรส์คือ
จานนุ้ย
จานนุ้ยมา
ผมผมตอนแรกก็คิดว่าเออเขาจะมาไหมวะ
ใช่ครับ
อ่ามาจริงๆแบบสมคาดหวัง
คุ้มครับ
คุ้มสุดยอดมาก
สุดยอดครับ
มีความสุขมากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Buff Talk ด้วยที่จัดงาน
จัดงานแบบนี้
โอ้โหความรู้สึกวันงานวันนี้ผมเคลียร์ทุกอย่างเพื่อมาดูอ๊อดปากดีเลยฮะความรู้สึกคุณวันนี้เป็นไงบ้าง
มันฮิวใจผมนะ ช่วงนี้แบบเครียดแหละ แต่พอมาดูมันปล่อยสมองโอ้โหขำระเบิดเลย
ฝากคนที่ยังไม่ได้มาดูวันนี้
สำหรับใครที่ไม่ได้มาดูก็คุณอาจจะได้ดูในแบบที่ตัดแล้ว แต่ว่าใครที่ได้มาดูสดเป็นกำไรของพวกคุณจริง บัตรเท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ กำไรจ่ายพันหนึ่งนะ
จ่ายปะ
ไม่มีไม่พอ
ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรฮะ มันก็อยู่ประมาณตรงนี้ นั่นโอเค และคิดมุกมาให้เล่นด้วยนะ นี่ครีเอทีฟมืออาชีพจริงครับผมก็หลังดูก็มีความสุข ผมว่ามีความสุข ถ้าพูดว่ามีความสุขมากกว่าดูคลิปก็ดูเหมือนคลิปไม่สนุกนะแต่จริงๆคลิปก็สนุกแต่มาดูสดก็สนุกมากกว่าออสนี่คือแบบเราคาดคำตอบอะไรจากเขาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแบบพอมาดูสดเนี่ยมันก็เลยว้าวไปด้วยว้าวพร้อมพิธีกรว้าวพร้อมทุกคนเลย
รู้สึกว่ารักน้องออสมากขึ้น ก็รู้สึกแบบเออทีมงานจัดกันน่ารักดีเนาะแล้วก็แล้วก็แบบดูมันอบอุ่นดีครับบรรยากาศดีครับ
สุดยอดมากครับ พี่เบียร์ พี่ต้องและทีมงาน Buffalo Gag สุดยอดมากครับ นี่เป็นโชว์ที่สนุกตลอดโชว์ แล้วก็ผมว่าวิธีการออกแบบแล้วก็สคริปต์เนี่ยเจ๋งมาก ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่ะพี่เบียร์ยินดีด้วย พี่ต้องยินดีด้วย ผมชอบมากๆครับ สนุกมากๆ แล้วก็ออสสุดยอด พี่นุ้ยสุดยอดทุกคนอยู่ข้างบนแล้วแม่งโคตรดีอะทำอีกนะ
น่ารักมากคือแบบน้องๆแบบน้องออสน่ารักมากพี่นุ้ยแบบบรรยากาศแบบอันนี้ตอนแรกด่าพี่เบียร์ไปเยอะจริงๆต้องชมนะ พี่เบียร์เข้าใจว่า mechanic การทำงานของมุกน้องออสเป็นยังไง แล้วพี่เบียร์เสิร์ฟแบบชงตบชงตบน้องออสแบบคือผมพูดไปมันพูดเท่าไหร่มันไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมันต้องเจอกันเองที่งานจริงๆครับ มันต่อให้ดูบันทึกเทปอะไรความรู้สึกที่มางานมันคือแบบดีมากๆจริงๆครับ
ตลกให้มันน้อยๆหน่อยได้ป่ะก็เลยดูนายสู้ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยก็ก็เป็นกำลังใจให้พี่เบียร์พี่ต้องแล้วก็ทีมงาน Buffalo Gag ทุกคนครับ สนุกสนานแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปเป็นสีสันของ creator ไทยครับผม
อยู่ไปนานๆ
จ้องจ้องมึงเฉย
ๆอยู่ไปนานๆแต่ว่า ก็ถ้ามันหมดมุกก็ต้องยอมมันหมดแล้วใช่ไหม
ก็ตามเสมอครับเป็นกำลังใจให้พี่ต้องให้พี่เบียร์แล้วก็ขอบคุณที่จัดอีเวนต์แบบนี้แล้วก็ขอให้มีอีเวนต์แบบนี้ต่อไปอีกเยอะๆ
อยากจะฝากให้ชวนพี่อาร์มไปด้วยงานหน้า
ใช่ครับ ผมอะซื้อบัตรมา เพราะว่าผมซื้อเร็วไง แล้วมึงอะพี่เบียร์
กลายเป็นผมได้ฟรีแทน
ทักมาช้าอันนี้ได้ฟรีกูต้องซื้อ ครั้งหน้าจัดปุ๊บโทรหาอาร์มปั๊บเลยรอเล่นอุดอุดหนุนกันนี่แหละ
อุดหนุนกัน
อุดหนุนกันอุดหนุนกัน
แต่ว่าฟรีฟรีก็ดี
จ้า ติดตามเขาทุกทุกผลงานแหละเป็นคนชอบดูอะไรพวกนี้อยู่แล้วสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่ะก็ฝากช่อง Buffalo Gag ด้วยนะฮะ ยังไงก็จริงๆ ไม่ต้องฝากเยอะหรอกผมว่าทุกคนในประเทศนี้ก็รู้จัก Buffalo Gag ดีอยู่แล้ว แต่ว่าฝากถึงทีมงานแล้วกันนะ ต้องเบียร์แล้วก็น้องๆทีมงานทุกๆคนเลยอยากให้ ผลิตคอนเทนต์ดีๆฮาๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะ แล้วก็อย่าหยุดคิด อย่าหยุดทำก็แล้วกันขอให้มันออกมาแล้วดีแบบนี้ไปตลอดครับ
ก็ขอให้ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นสิ่งที่สังคมเราต้องการตอนนี้ก็คือ ทุกวันนี้เราเหมือนแบบเครียดมาก จุดเนี้ยมันเป็นแบบช่วงผ่อนคลายครับแล้วแบบว่าทุกคนเหมือนได้ปลดปล่อย ทุกคนมาที่นี่เหมือนแบบมาพร้อมกันด้วยความสุขอะมามีแต่เสียงหัวเราะครับตั้งแต่โชว์ของพี่พี่เบบี้ไมล์ทุกคนดูมีความสุขมากครับวันนี้ใช่
หายเครียดเลยจากเรื่องงานมาวันนี้
จริงๆก็ติดตามดูอยู่ตลอดนะคะ ก็อยากให้ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะ
ก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆครับเป็นกิจกรรมที่ดีมาก แล้วก็คนมาชมก็สนุกครับ อยากให้มาชมกันเยอะๆครับ
อยากให้ทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาเรื่อยๆ มาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับคนที่มาดูมากๆเลยค่ะ
จัดอีกบ่อยๆนะครับ จัดมามาแน่นอนนะครับ
โอเค
สกิดมามาแน่นอนครับ
ความรู้สึกหลังโชว์จบแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
เขาเรียกว่าไม่ได้มาโชว์ไม่ได้อะไรเขาเรียกว่าวิชาเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
ไม่มีใครเดาอะไรได้ทั้งนั้นไอ้ที่อยู่บนเวทีคือการเอาชีวิตรอดบนเวทีนะครับแต่เห็นทุกคน happy ก็ดีใจครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสจัดอีกกับคนอื่นๆนะ พอแล้วออสไม่เอาแล้ว <laughs> หนักบอกเลย
อันนี้ feel ต่างกับรอบแรกไหม
อ๋อเหมือนรอบแรกเลย
อ๋อเหมือนรอบแรกเลย
เออใช่คือสดตลอดหมายถึงว่ามันคือคำตอบใหม่ๆตลอด มันเหมือนความรู้สึกว่าแบบว่าคนดูสัมผัสครั้งแรกเหมือนกับพี่ คือได้ยินครั้งแรกพร้อมกันนั่นคือ react ที่แบบสดสดสดที่สุดก็สนุกดีครับ
แล้วแล้วครั้งต่อๆไปอยากให้แบบว่าคนมาประมาณกี่คน
อันนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็เพิ่มมาอีกสักนิดนึงก็ได้นะ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ คน แต่เราต้องหาที่ก่อนว่ามีมีไหมพอไหมถ้าไม่ไม่พอความจุก็เราก็จะไม่จัด โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วกันครับ ฝากดูอันนี้ก็เป็น vlog เบื้องหลังของงานนี้ครับ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากๆ ถ้าไม่มีทุกคนก็มีเราอยู่ดี
ผมถามคนอื่นไปแล้ว อันนี้ถึงตาพี่แล้ว ผมขอ สิบห้าคำกับโชว์โชว์นี้
เป็นคนไทยมโนจีนเอาที่สารโตน้ำมันทำมุริตาตา
อันนี้อันนี้สิบห้า
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าคำ
สิบห้าวินาทีไม่ ไม่ได้นับหรอก